ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล ได้ทรงสุบินนิมิตประหลาดถึง16ประการ ทรงเกรงว่าอันตรายจะเกิดกับพระองค์ จึงให้พราหมณ์ปุโรหิตทำนาย พราหมณ์ได้พยากรณ์ว่า อันตรายจะเกิดมีแก่พระชนชีพของพระองค์ พระอัครมเหสีและราชสมบัติ และได้ทูลแนะนำให้ฆ่าสัตว์บูชายัญสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อในลัทธิของตน แต่โชคดีที่พระนางมัลลิกาเทวี พระมเหสีได้แนะนำให้พระเจ้าปเสนทิโกศล ไปทูลถามพระบรมศาสดาก่อน พระองค์ทรงมีพุทธฎีกาทำนายว่า ผลของพระสุบินนิมิต จะไม่เกิดแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล แต่จะเกิดขึ้นในอนาคตกาล ถ้าผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม ชนทั้งหลายย่อหย่อนในศีลธรรม จิตใจเสื่อมคลายจากกุศล ก็จะเกิดวิปริตผิดธรรมชาติ บ้านเมืองจะเดือดร้อน แล้วทรงพยากรณ์พระสุบินนิมิตเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ครับ ข้อ 1 โคหนุ่ม4ตัว ตั้งท่าจะวิ่งมาชนกันจากทิศทั้งสี่ แต่แล้วก็ไม่ชนกัน ต่างถอยหลีกออกไป พุทธพยากรณ์ว่า ในการที่ความดีลดน้อยถอยลง ความชั่วหนาแน่น เป็นการที่โลกเสื่อมถอย ฝนจะแล้ง ทำให้ข้าวกล้าแห้ง เกิดทุกขภัย แม้จะมีมหาเมฆตั้งขึ้นจากทิศทั้งสี่ ตั้งเขาจะตก แต่ก็ไม่ตก กลับลอยหายไป เป็นเหมือนโคตั้งท่าจะชนกัน แล้วไม่ชน ข้อ 2 ต้นไม้เล็กๆ แทรกแผ่นดินขึ้นมาได้คืบหนึ่ง ก็ผลิดอกออกผลไปตามกัน พุทธพยากรณ์ว่า ในการที่โลกเสื่อม มนุษย์มีอายุสั้นลง ชนทั้งหลายจะมีราคะกล้า เยาวชนพากันมีเพศสัมพันธ์ มีครรภ์มีครอบครัว ตั้งแต่ยังแรกรุ่น เป็นเหมือนต้นไม้เล็กๆ ผลิดอกออกผล ข้อ 3 แม่โคใหญ่พากันดื่มนมของลูกโค พุทธพยากรณ์ว่าในอนาคตการชนทั้งหลายจะพากันกระด้าง ละทิ้ง ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ไม่ยำเกรงเคารพนับถือในบิดามารดาปู่ย่าตายาย หาทรัพย์ได้แล้ว ไม่บำรุงบุพการีทั้งหลาย ผู้ใหญ่ที่แก่เฒ่าหาเลี้ยงตนไม่ได้ ต้องอ้อนวอนลูกหลานเลี้ยงชีพ เป็นเหมือนแม่โคใหญ่ พากันดื่มนมลูกโค ข้อ 4 ชนทั้งหลายไม่ใช่โคใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรง กลับใช้โครุ่นที่กำลังฝึกใหม่ๆ โครุ่นเหล่านั้นไม่สามารถพาแอกไปได้ พากันสลัดแอกออกยืนเฉยอยู่ พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม ไม่แต่งตั้งผู้ใหญ่ที่เป็นบัณฑิต ฉลาดในการยังภารกิจของชาติให้ลุล่วงไปได้ ฉลาดในการวินิจฉัยคดีในโรงศาล ตรงกันข้ามกลับแต่งตั้งคนหนุ่มผู้อ่อนประสบการณ์ไม่รู้สิ่งที่ควรไม่ควร ไม่สามารถทำให้ภารกิจทั้งหลายให้ลุล่วงไปได้ ผู้คนอ่อนประสบการณ์ต่างพากันทอดทิ้งภาระ ทั้งหลายที่ได้รับมอบหมาย ความเสื่อมจึงเกิดขึ้นแก่บ้านเมือง เป็นเหมือนคนจับเอาโครุ่นรุ่นกำลังฝึก มาเทียบแอก ต่างก็ไม่สามารถพาแอกไปได้ ไม่เอาโคใหญ่ๆที่เคยพาแอกไปได้เทียม ข้อ 5 ม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้าง ชนทั้งหลายให้หญ้าที่ปากสองข้าง ม้าก็เคี้ยวกินหญ้าที่ปากทั้งสองข้าง พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตการผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมืองไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม จะแต่งตั้งชนผู้ไม่หนักแน่นในธรรม ไว้ในตำแหน่งวินิจฉัยคดี คนพาลเหล่านั้น ไม่ละอายไม่กลัวบาป รับสินบนจากคู่คดีทั้งสองฝ่าย เป็นเหมือนม้ากินหญ้าด้วยปากทั้งสอง ข้อ 6 มหาชนขัดถูถาดทองคำ มูลค่าเรือนแสน ไปให้สุนัขจิ้งจอกแก่ถ่ายปัสสาวะใส่ในถาดทองนั้น พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตการผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง ไม่ตั้งมั่นในศีลธรรม รังเกียจกุลบุตรผู้มีตระกูลใหญ่ ผู้สมบูรณ์ด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถ แล้วไม่แต่งตั้งยศตำแหน่งให้ แต่กลับแต่งตั้งให้แก่คนพาลผู้ชั่วช้าทั้งหลายให้เป็นใหญ่ เมื่อเป็นเช่นนั้น ตระกูลใหญ่ทั้งหลายไม่อาจจะประกอบธุรกิจเลี้ยงชีพอยู่ได้ จึงพากันยกกุลธิดาให้แก่คนพาลผู้ต่ำช้า การอยู่ร่วมของคนพาลผู้ต่ำช้า กับกุลธิดาเหล่านั้นเหมือนถาดทอง รองปัสสาวะสุนัขจิ้งจอกฉะนั้น ข้อ 7 บุรุษคนหนึ่งฟันเชือก แล้วหย่อนไปที่ใกล้เท้าสุนัขจิ้งจอกผอมโซตัวหนึ่ง ที่อยู่ใต้ตั่งที่บุรุษหนึ่ง มันกัดกินเชือกนั้น โดยบุรุษนั้นไม่รู้ตัว พุทธพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลหญิงสาวจะพากันมั่วสุมสัมส่อนกับผู้ชาย ลุ่มหลงในอบายมุขทั้งหลาย เป็นคนทุศีล นางจะนำทรัพย์ของสามีที่หามาได้ ไปเสพสุรากับชายชู้ แม้ทรัพย์ที่เตรียมสำหรับลงทุนในกิจการ ก็นำไปผลาญใช้จ่ายบำเรอตน เป็นเหมือนนางสุนัขจิ้งจอกผอมโซ ที่นอนใต้ตั่งคอยกัดกินเชือก ที่เขาฟั่นแล้วหย่อนลงไว้ใกล้ๆเท้าครับผม ข้อ 8 ตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมลูกใหญ่ไปหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ประตูเมืองล้อมด้วยตุ่มเป็นอันมาก ชนทุกชั้นเอาหม้อตักน้ำมาจากทุกทิศทาง เทใส่ลงตุ่มที่เต็มแล้ว น้ำก็ไหลล้นออกไป คนทั้งหลายก็ยังเทน้ำลงใต้ตุ่มที่เต็มแล้วอยู่เรื่อยๆ ไม่มีใครสนใจในตุ่มที่ว่างเปล่าเลย พุทธพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลโลกจะเสื่อมเมืองเล็กเมืองน้อยจะหมดความหมาย ทรัพย์สำรองของแผ่นดินจะถดถอย มีเหลือเพียงเล็กน้อย ผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง จะเกณฑ์ให้ชาวเมืองแสวงหาทรัพย์มาส่งให้กับผู้ปกครองเมืองใหญ่ๆ จนไม่มีใครสามารถที่จะสำรองทรัพย์ไว้ในบ้านเรือนของตน เป็นเหมือนกับการเติมน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้ว ไม่เหลียวแลตุ่มเปล่าๆบ้างเลยครับ ข้อ 9 สระบัวสระหนึ่งเต็มไปด้วยดอกบัวห้าสี ลึกมีท่าด้วยรอบด้าน สัตว์ทั้งหลายพากันลงดื่มน้ำในสระนั้นโดยรอบ น้ำที่อยู่ในที่ลึกกลางสระนั้นขุ่นมัว แต่น้ำในที่ซึ่งสัตว์ทั้งหลายพากันย่ำเหยียบกลับใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว พุทธพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลผู้เป็นใหญ่ปกครองบ้านเมือง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม ลุอำนาจด้วยอคติ วินิจฉัยคดีโดยไม่เป็นธรรม มุ่งหวังแต่สินบน ขาดพรหมวิหารธรรมต่อประชาชนทั้งหลาย เป็นผู้หยาบคาย เบียดเบียนขูดรีดทรัพย์ของประชาชนในเมืองทั้งหลาย จนประชาชนต้องพากันทิ้งเมืองไปอยู่ในชนบท สร้างถิ่นฐานในที่นั่น ในศูนย์กลางเมืองใหญ่ก็ว่างเปล่า แต่ชนบทกลับเป็นปึกแผ่นเป็นเหมือนน้ำกลางสระบัว ขุ่น น้ำที่ฝั่งโดยรอบกลับใส 10 ข้าวสุกที่คนหุงในหม้อเดียวกัน แต่สุกไม่ทั่วถึงกัน บางส่วนแฉะ บางส่วนดิบ บางส่วนสุกดี พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตกาล เมื่อผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม แม้ข้าราชการคฤหบดี ประชาชนก็จะไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม แม้เทวดาทั้งหลายก็เช่นกัน จึงยังฝนให้ตกไม่สม่ำเสมอ บางทีฝนตกหนัก จนเกิดน้ำท่วมข้าวกล้าเสียหาย บางทีแห้งแล้งฝนไม่ตก บางทีฝนตกดี ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ ข้าวกล้าที่หว่านในแผ่นดินเดียวกันจะเป็นสามส่วน เหมือนข้าวสุกที่หุงในหม้อเดียวกัน มีผลเป็นสามอย่าง ข้อที่ 11 คนทั้งหลายเอาแก่นจันทน์ราคาเรือนแสน ขายแลกกับนมส้มเน่า พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตกาลเมื่อศาสนาของตถาคตเสื่อมโทรม พวกภิกษุอาลัชชีเห็นแก่ปัจจัย จะมีมาก ภิกษุเหล่านั้นจะพากันแสดงธรรม มีตถาคตเพื่อปัจจัยสี่ ไม่แสดงธรรมเพื่อนำให้ชนทั้งหลายพ้นจากกองทุกข์ มุ่งตรงพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลายจะพากันนั่งตามสี่แยก ท้องถนนแสดงธรรมแลกปัจจัย เอาธรรมที่ตถาคตแสดงไว้ มีค่าควรแก่พระนิพพาน ไปแลกปัจจัยสี่ จะเป็นเหมือนฝูงชน เอาแก่นจันทน์มีราคาเรือนแสน ไปขายแลกนมส้มเน่าครับ ข้อที่ 12 กะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตกาลเมื่อโลกหมุนไปถึงยุคเสื่อม ผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม ไม่แต่งตั้งผู้สมบูรณ์ด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถ แต่ไปแต่งตั้งแก่ผู้ทุศีลให้เป็นใหญ่ ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณทั้งหลายจะยากจนลง ถ้อยคำของพวกทุศีลจะเป็นที่น่าเชื่อถือ ทั้งในที่ประชุมของผู้ปกครองแผ่นดิน ในที่สาธารณชน แม้ในที่โรงศาล แม้ในที่ประชุมสงฆ์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เป็นเหมือนกะโหลกน้ำเต้าจะจมลงครับ ข้อที่ 13 แท่งหินทึบก้อนใหญ่ลอยน้ำได้เหมือนเรือ พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตการ เมื่อผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม จะแต่งตั้งผู้ไม่มีศีลให้เป็นใหญ่ ชนพวกมีคุณทั้งหลายจะตกยาก ชนทั้งหลายจะพากันเคารพในพวกที่เป็นใหญ่ฝ่ายเดียว ถ้อยคำของผู้ชนผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในการวิจัย จะไม่เป็นที่น่าเชื่อถือในที่ประชุมของผู้ปกครองแผ่นดิน ในที่สาธารณชน ในที่โรงศาล แม้ในที่ประชุมสงฆ์ก็เช่นกัน ถ้อยคำของ ภิกษุผู้มีศีลจะไม่หนักแน่นมั่นคง ไม่เป็นที่เชื่อถือ เป็นเหมือนแท่งหินทึบที่ลอยน้ำได้ครับ ข้อ 14 ฝูงลูกเขียดวิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่ กัดเนื้อจนขาดเหมือนตัดก้านบัวแล้วกลืนกิน พุทธพยากรณ์ว่าในอนาคตการ เมื่อโลกเสื่อมโทรมลง คนทั้งหลายมีราคะจริตแรงกล้า ปล่อยตัวปล่อยใจตามอำนาจกิเลส หลงไหลยอม ตนอยู่ในอำนาจของภรรยาผู้อ่อนวัย คนรับใช้บริวารทรัพย์สินเงินทอง จะอยู่ในครอบครองของเธอ เมื่อมีสามีถามถึงทรัพย์สินเงินทองว่าเก็บไว้ที่ใด ก็จะถูกภรรยาผู้อ่อนวัยด่าทอด้วยคำหยาบคาย ประดุจทิ่มต่อด้วยหยกคือปาก กดขี่ไว้ในอำนาจเหมือนทาส และคนรับใช้ เพื่อรักษาความเป็นใหญ่ของตน เหมือนฝูงลูกเขียดพากันกัดกินฝูงงูเห่าซึ่งมีพิษร้ายครับ ข้อที่ 15 ฝูงพญาหงส์ทอง พากันแวดล้อมกาผู้ประกอบด้วยความชั่ว เที่ยวหากินตามบ้าน พุทธพยากรณ์ว่าในอนาคตการผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารแผ่นดิน จะเป็นผู้ไม่ฉลาดในกิจการทั้งปวง แต่งตั้งผู้รับใช้ใกล้ชิดสนิทสนมให้เป็นใหญ่ ผู้ที่สมบูรณ์คุณทั้งหลายเมื่อไม่ได้รับการอุ้มชูสนับสนุน ก็จะพากันปรนนิบัติรับใช้ ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย เหมือนฝูงหงส์ทอง แวดล้อมเป็นบริวารของกาครับ ข้อที่ 16 ฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลือง กัดกินกันอย่างมูมาม เสือดาว เสือโคร่งเพียงแค่เห็นฝูงแกะอยู่ห่างๆ ก็สะดุ้งกลัว พากันวิ่งหนีหลบซ่อนเข้าไปในป่ารก พุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคตการ ผู้เป็นใหญ่ปกครองบริหารบ้านเมือง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม จะได้ที่ปรึกษาเป็นคนละโมบทุศีล ผู้เป็นใหญ่จะเชื่อฟังถ้อยคำของที่ปรึกษาเหล่านั้น แม้ในที่ประชุม ในโรงศาล พวกที่ปรึกษาจะพากันรุกยึดเอาที่ดินทรัพย์สินของชนทั้งหลาย หากมีผู้ใดโต้เถียงก็จะถูกลงโทษ ถูกข่มขู่ ชนทั้งหลายต่างต้องยอมตาม กลับไปนอนหวาดผวาอยู่บ้านไปตามๆกัน แม้ภิกษุผู้ชั่วช้าทั้งหลาย ก็จะพากันเบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักตามชอบใจ ภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก เมื่อถูกเบียดเบียน ต่างก็พากันเข้าป่า หลบซ่อนอยู่ เป็นเหมือนฝูงเสือเหลือง เสือดาว และเสือโคร่งทั้งหลาย พากันหลบหนี เพราะกลัวฝูงแกะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ ถ้าอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้ครับ และนั่นคือทั้งหมดของ EP 8 คำทำนายของพระพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ